สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ครูมีมี่ Happy Now มาแล้วค่ะ ความสุขนั้นมีได้ง่าย มันสร้างได้ด้วยตัวของคุณเอง เพียงแค่คุณยิ้ม หัวเราะ เต้นรำสามคำจำง่ายๆไผเหตุใดผู้นั้นสิมีแต่ความสุข เย่เย่เย่ <laughs> นะคะ เดี๋ยววันนี้ก่อนที่เราจะเริ่มเนาะก่อนที่เราจะเริ่ม แชร์ประสบการณ์หรือว่าพูดถึงความรู้สึกของวันนี้กันนะคะก็มานะ มาเพิ่มพลังกันก่อนเลยดีกว่านะคะ สโลแกนของครูมีมี่ก็คือยิ้มหัวเราะเต้นรำสามคำจำง่ายๆไผเหตุใดผู้นั้นสิมีแต่ความสุข ศรีสะเกษบ้านเฮา นะอ้าวอะไรเริ่มพลังก่อนดีกว่านะ หัวเราะก่อนเอาหัวเราะก่อนนะ ใครที่หัวเราะไม่ออกเนาะก็นะให้คุณนึกถึงนะนึกถึง เรื่องตลกขำๆแล้วกันโอ้ยไม่ใช่พูดผิดเห็นไหม <laughs> ยิ้มก่อนเอายิ้มก่อนเลยตอนนี้เอาคุณที่อยู่ตอนนี้ คุณเป็นคนที่โชคดีแล้วที่มาถึงตอนนี้มาเจอไลฟ์คุยมีเอายิ้มก่อนเลยค่ะยิ้มก่อนเลยถ้ายิ้มนี่จะถูกหวยเอาไหม <laughs> ยิ้มก่อนจะยิ้มกี่นาทีก็แล้วแต่คุณนะยิ้มก่อน โอเคนะยิ้มยิ้มพอยิ้มเสร็จนะให้คุณหัวเราะไอตอนหัวเราะนี่แหละบางคนเขาก็บอกว่านะคะเขาหัวเราะไม่ออก เขาหัวเราะไม่ออกอ๋อคุณคือผู้โชคดีคนนี้นี่เองหนูพัดนี่เองนะมาหัวเราะด้วยกันหนูพัดหัวเราะด้วยกันนะพอดี ครูมีมี่อีกครึ่งชั่วโมง แขกจองมาจะเข้ามาก็เลยต้องรีบก่อนรีบมาไลฟ์ก่อนนะ <laughs> น้องพัดนี่เองคือผู้โชคดียิ้มกับไอหัวเราะเนาะทีนี้ หัวเราะก็นึกถึงนะนึกถึงเรื่องตลกมันต้องมีแน่นอนในชีวิตของเรานะเราต้องเอามาใส่นะเอามา เขาเรียกว่าอะไรนะเอามา memory ไว้ในสมองเราไว้ในจิตใต้สำนึกของเราพอเรานึกถึงเรื่องนั้นทีไรแล้วก็ มันหัวเราะออกมาได้เลยโดยอัตโนมัตินะเราต้องฝึกเขาแล้วก็มันก็จะ ง่ายมากในการที่จะหัวเราะนะโอเคหัวเราะเลยทีนี้ นึกถึงนะนึกถึงเรื่องอะไรก็หัวเราะเลยทำเลย <laughs> นะนั่นน่ะแล้วไปลองทำดูแล้วมันจะสนุกมันจะสนุกแล้วมันจะหัวเราะไม่หยุดพอนึกภาพพอเรา memory ภาพไว้ในหัวเราแล้วมันจะไอ้นี้ทำไมมัน น้องพัด อะไรเนี่ยดูหมดไฟค่ะครูมีมี่ดูหมดไฟเหรอเดี๋ยวนะเดี๋ยวเอาเต้นรำก่อนเดี๋ยวค่อยมาตอบคำถามกันทำไมดูหมดไฟตัวเองอะรู้ดีที่สุดว่าตัวเองหมดไฟเรื่องอะไรนะโอเค เอาเต้นรำเอาเต้นท่าไหนล่ะ <laughs> ครูมีก็จะไปอยู่แค่นี้แหละนะมันไม่ได้เต้นที่แบบว่ามันเห็นอะไรเยอะแยะก็เอาอย่างนี้แหละแล้วจะเอาแบบไหนให้มันมีความสุขนะให้มันมีความสุขก็เนี่ยแหละยิ้มเต้นรำยิ้มหัวเราะแล้วก็เต้นรำนะ ทำไมวันที่2-3 วันเนี้ย เอาอย่างนี้ดีกว่า ครูถามน้องพัดนะน้องพัดคิดอะไรอยู่ไหมส่วนมากคนที่จะหมดไฟเนี่ย สังเกตนะครูสังเกตจากมันก็เป็นทุกคนนั่นแหละครูก็เป็นเวลาที่มันช่วงถ้าเรารู้สึกว่าหมดไฟ เราคิดเยอะ เราคิดเยอะแล้ว เราคิดว่าสิ่งนั้นมัน ไม่น่าจะเกิดขึ้นไม่น่าจะเป็นไปได้ไหมในความรู้สึกของเรานะเราคิดเยอะและเราก็ พยายามที่ยังไงอะคือถ้าในช่วงฝึกใหม่ๆนะถ้าจิตเรายังไม่นี่นะมันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่เรารู้สึกว่ามันหมดไฟอีกแล้วแต่ว่าที่มัน จะโชคดีอีกอย่างตรงที่ว่าน้องพัดเนี่ยรู้ว่าตัวเองรู้สึกทำไมหมดไฟ นะ น้องพัดรู้นี่ก็แสดงว่าเก่งแล้วว่าตัวเองหมดไฟเพราะอะไรเราก็ต้องกลับไปดู เรื่องนั้นว่ามันเป็นเรื่องไหนที่เราหมดไฟเราคิดเยอะเกินไป หรือว่าคิดถึงแต่สิ่งที่มันไม่น่าจะเป็นไปได้คิดถึงแต่เรื่องเก่าๆที่เราเคยทุกข์มาอย่างนั้นมันก็ทำให้เราเหนื่อยนะมันจะทำให้เราเหนื่อย เขาถึงบอกอย่างนี้ไงถ้ามันยังไงอะถ้ามันคิดบ่อยๆแล้วมันไม่ได้ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นเราต้องตัดให้ไวเราก็ต้องฝึกจิตแล้วก็ตัดให้ไวตัดให้ไวอย่างวันนี้ใช่ไหมที่บอกว่าเข้ามาสโลแกนที่ว่าอะไรวันนี้ จงมีความสุขในทุกสิ่งแต่อย่าฝากชีวิตไว้กับสิ่งใด นะ คุณมิมี่อยากจะมาไอ้นี้ตรงนี้นะอยากจะมาขยายความ นิดหน่อยเท่าที่จะสามารถที่จะขยายออกมาได้นะก็คือถ้าว่าไปแล้วพวกเราเนี่ยครูมิมี่ว่าเราโชคดีกว่าศาสนาอื่นนะความรู้สึกเราแล้วเพราะว่าเรามีนะทุกคนมีนะมีเขาเรียกว่าอะไร มี เครื่องมือในการที่จะออกจากความทุกข์ ใช่ไหมแล้วก็ประโยคนี้เขาก็บอกเลยว่าให้เรามีความสุขกับทุกอย่างและก็ไม่ให้เราไปยึดติดกับสิ่งใดเลยยิ่งเราเป็นคนพุทธนะพอครูมิมี่ได้ มาทำงานมาอยู่เมืองนอกเนี่ย ศาสนาอื่นหรือว่าคนแถบนี้เขายังไม่รู้รู้ไหมเขายังไม่รู้เท่าเราเลยว่า วิธีการออกจากความทุกข์เขาเนี่ยยังไงเขาต้องปล่อยวางแล้วเขาต้องคิดแบบไหนนะพอเรามาเห็นเรายังบอกว่าโอ้ เราเป็นคนพุทธเป็นคนไทยเนี่ยเราโชคดีกว่าคน ศาสนาอื่นเขาเยอะมากเพราะเรามีเครื่องมือในการออกแม้แต่ แขกนะลูกค้าของครูมีมี่เนี่ยเขาเป็นฝรั่งเขายังเป็นพุทธเลย เขาบอกว่าตอนนี้เขาเป็นพุทธแล้วนะวันนั้นครูมีมี่ได้คุยกับเขาแล้วมัน ก็ทำให้รู้สึกว่าพวกเราน่ะโชคดีแต่ว่าเราจะออกจากทุกข์หรือว่าความรู้สึกแบบไม่สบายใจความรู้สึกแบบหมดไฟนี้ได้ยังไงเราก็ต้อง เอาเครื่องมือนั้นออกมาใช้ โดยที่ไม่ยึดติดอะไรบางคนเขาก็อาจจะบอกว่าง่ายทุกคนรู้หมดนะครูมีมี่ว่าทุกคนพวกเรานะรู้หมดแต่ทำไมเราถึงออกจากความทุกข์นั้นยากทำไมเราถึงคาดหวังกับสิ่งอื่นๆเยอะแยะเพราะว่า พวกเราไม่เอามาปฏิบัติในชีวิตประจำวันเราไม่เอามาใช้ในชีวิตประจำวันกันเลยเรารู้อยู่แต่ ผลลัพธ์นั้นมันก็จะไม่เกิดถ้าเราไม่เอามาใช้ ในแต่ละวันที่มันมีเกิดเหตุการณ์มันเกิด ประสบการณ์ในชีวิต ที่เกิดขึ้นกับเราเพราะว่าเราไม่เอามาใช้แล้วเราทีนี้พอเราไม่เอามาใช้ใช่ไหมมันก็ยิ่งจะติดไปอีกทั้งๆที่เราก็มีอุปกรณ์และมีเครื่องมือ ที่เราได้มาแล้ว นะ แต่เราไม่เอามาใช้เราก็ต้องเอาออกมาใช้และก็ความคิดนี่สำคัญมากเลยสังเกตจากตัวเองหรือว่าใครก็ตามแหละความคิดเนี่ย มันจะดึงนะดึงเรากลับเข้าไปสู่วังวนของความทุกข์เยอะมากทุกข์เพราะความคิดแต่ว่าไปแล้วมันจริงเลยแหละมันทุกข์เพราะความคิดนะถ้าเราสังเกตเราจริงๆนะเราจะรู้ว่าเราทุกข์เพราะความคิดกันทั้งนั้นเลยและเรายึดติดว่าสิ่งโน้นมันต้องได้อย่างนี้ สิ่งนั้นมันต้องเป็นอย่างที่เรา ต้องการนะวันนี้ <laughs> ให้วันนี้เข้ากับธรรมะเลยแหละ ถ้า นะครูมีมี่ขอเล่าแต่ก่อนที่ช่วงที่เลิกกับสามีใหม่ๆช่วงนั้นจิตเขายังไม่ตื่นนะพอหลังจาก จิตตื่นแล้วเขาก็ตอบไอ้นี่ของเขาเองนะเขาตอบของเขาเองว่า อ๋องั้น เราก็ต้องอยู่ในโลกของความมายานี้ยังไงให้มันมีความสุขนะก็คือตั้งแต่ 7-8 ปีที่ผ่านมาแล้วที่จิตพอจิตครูมีมี่ตื่น เขาจิตเนี่ยเขาก็จะไม่พยายามนะเขาจะไม่พยายามเข้าไปเลยหาสิ่งไหนที่ว่ามาทำให้ทุกข์เขาก็จะเรียนรู้ของเขามาทีละ step ทีละ step ใช้เวลานะ 7-8 ปีนั่นน่ะครูมีมี่ถึงบอกว่าต้องขอบคุณจิตวิญญาณของตัวเองเพราะอีกอย่างหนึ่งนะ ครูมีมี่อยากแนะนำน้องพัดอีกอย่างนะการ self-talk นะ self-talk ก็เป็นสิ่งที่ดีที่เราต้องใช้เวลาการฝึกมันต้องใช้ระยะเวลาทั้งนั้นทั้ง self-talk ให้กับตัวเอง ฟัง เขาเรียกว่าอะไร สิ่งที่มันเป็นบวกบวกพลังงานบวกบวกสิ่งดีๆเข้ามาในสมองของเราจนทำให้มันจนเป็นนิสัยแล้วทีนี้ เราก็จะ ไม่เสพในทางลบเลยมันก็จะเป็นมันจะคิดบวกได้ แทบทุกอย่างเลยแหละแทบทุกอย่างพอมันเกิดเรื่องนี้ขึ้นมาเราก็จะรู้ว่าอ๋อสิ่งนี้เขาจะมาทำให้เราดีขึ้น อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรามันดีเสมอนะพอเรามีใช่ไหมมีประโยคดีๆมีอะไรดีๆเข้ามาเนี่ย มันก็ จะมาทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนมันอาจจะไม่ได้เปลี่ยนนะ 2-3 วันนะอาทิตย์หนึ่งนะ แต่เราจะเห็นผลแน่นอน ในเมื่อถ้ามันอยู่ในช่วงเวลาไปเรื่อยไปเรื่อยพอเราสะสมสิ่งนี้เราพยายามที่จะออกจาก ไอ้ความทุกข์โดยใช้ เรียกว่าอะไรโดยใช้ เครื่องมือที่เรามีเนี่ยนะ เอามาใช้แล้วก็มาปฏิบัติทุกวันทุกวัน ถ้า น้องพัดว่ามันมีประโยชน์นะคุณมี่ก็ช่วยแชร์เพราะว่าก็มีช่วยแชร์ให้คุณมีมี่ด้วยเพราะว่ามีน้องคนหนึ่งเหมือนกันคนนั้นก็คุณมีมี่เคยช่วยเขาไว้ เขาเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเหมือนกันคุณมี่เคยช่วยเกี่ยวกับทำผ้าไหมเนี่ยแหละลงทุนให้เขาเท่าที่คุณมีมี่ทำได้นี่แหละก็ให้เขาเขาก็บอกว่ามี บอกว่าเจ๊เขาเรียกคุณมีมี่เจ๊เนาะเจ๊มีไอ้นั้นไหมมีคลิปออกมาไหมคุณมี่ก็บอกว่าคลิปช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำเพราะว่าก็เหนื่อยกับงานแล้วก็มาทำไลฟ์ตรงนี้แหละเพื่อที่จะ ช่วยคนเขาได้บ้างไม่มากก็น้อยนะไม่มากก็น้อยมันก็ มีประโยชน์อยู่ถึงว่ามันจะยังไม่เยอะนะแต่ก็รู้สึกดีที่เราได้เอาสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตเนี่ยแหละออกไปนะออกไป ให้ผู้คนเขาได้มีประโยชน์อีกทางหนึ่ง นะนั่นนะ เขาถึงบอกว่าและก็อีกอย่างหนึ่งว่าไปแล้วนะ หนังสือเล่มนี้เขาที่จริงเขาไม่ได้พูดให้พูดถึงเกี่ยวกับไอ้นั่นนะมันอยู่ตรงไหนหน้ามัน ที่ก็บอกว่าจงมีความสุขในทุกสิ่งมันก็ตีไปได้อีกอย่างหนึ่งก็คืองานเหมือนกันนะคะงานทุกงานที่เราทำอยู่เนี่ย งานทุกงานที่เราทำอยู่เนี่ยเราต้องทำด้วยความสุขแล้วทำให้มันดีที่สุดถ้าว่าไปแล้วนะงานนี้ก็ ให้ครูมี่ได้เรียนรู้เหมือนกันนะได้เรียนรู้เกี่ยวกับว่าอ๋อการที่เราจะมีความสุขในงานเนี่ยทำยังไงมันต้องเป็นงานที่เรารักด้วยแหละแล้ว เราก็พัฒนางานตรงนั้นพอพัฒนาขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมมันก็จะมีอย่างแขกนี่นะส่วนมากแล้วเนี่ยแขก rebooking กลับมา book ใหม่นี่เยอะ พอเราทำเป็นแบบนี้เราเข้าใจอ๋อการมีความสุขในการทำงานมันเป็นอย่างนี้นี่เอง ถึงแม้ว่างานนั้นจะยังไม่ใช่งานที่เรารักนะแต่ถ้าเราทำใช่ไหมทำพยายามให้ดีที่สุดสิ่งนั้นแหละวิธีการนั้นแหละเขาจะนำนะเขาจะนำพาเราเนี่ยไปสู่งานที่เรารักนะถ้าใครอยากจะหางานที่รักแต่ว่าณตอนนี้นะคุณต้องมีความสุขกับตรงนั้นก่อนนะมีความสุขกับตรงนั้นก่อนแล้วสิ่งนั้นแหละเขาจะพาคุณเสาะแสวงหาเสาะแสวงหาไปสู่งานที่คุณรักนะ และทีนี้ไอ้เรื่องนี้มันเกี่ยวนะที่บอกว่าจงมีความสุขกับทุกสิ่งแต่อย่าฝากชีวิตไว้กับสิ่งใด อันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่ได้เกี่ยวกับความสัมพันธ์นะ ถ้าใครตอนนี้ใช่ไหมมีแฟนอยู่มีสามีมีภรรยาอยู่แล้วคุณฝากแม้แต่ลูกเหมือนกันทุกๆคิดว่าทุก ความสัมพันธ์เลยแหละถ้าคุณฝากไว้แต่ขอพูดง่ายๆคือเอาเกี่ยวกับ relationship เนาะเกี่ยวกับสามีภรรยาถ้าคุณฝากไว้ใช่ไหมในประโยคนี้ตีความตรงนี้นะถ้าคุณฝากไว้กับเขา แล้วถ้าวันหนึ่งอะนะถ้าวันหนึ่งเขาไม่อยู่กับเรา คุณคิดว่าคุณจะอยู่ยังไงใช่มันก็รู้สึกเหมือนว่า เราไปฝากให้เขา ทำสิ่งหนึ่งให้เราถูกต้องไหม เราไปฝากให้เขามาเพิ่มความสุขให้เรา มันก็เหมือนว่าเรานี่อยู่ใต้อานัตของเขาเลยนะอยู่ใต้อานัตอยู่ใต้ กำมือของเขาเลยนะเขาจะบีบก็ คลาย อีกอะไรนะจะบีบก็ตายจะคลายก็รอดใช่ไหมเนี่ย มันโยงเข้ามาหากันโดยที่แบบว่าได้ เรียกว่าอะไรมันชัดเจนอ่ะมันชัดเจนกับประโยคเนี้ยที่ครูปิมิอ่านนะนี่ก็คือกับความสัมพันธ์เราก็ฝากเราฝากไว้กับใครไม่ได้ฝากไว้กับใครไม่ได้ถ้าเราฝากแล้วเราก็จะทุกข์เอง นะถ้าน้องพัดกำลังเป็นแบบนี้แล้วหมดไฟเนี่ยก็ลองคิดดูว่ามันหมดไฟเพราะตรงไหนเพราะว่าถ้ารู้ว่าตัวเองหมดไฟเนี่ยก็ถือว่า น่าจะจับความรู้สึกจับความจิตเราได้แล้วแหละว่าโอเค เพราะเรื่องไหนแล้วก็เอาไป นะเอาไป หาวิธีการออกดูก็อย่างที่ครูมีมี่ได้ให้คำแนะนำไปนะ แต่จะออกได้หรือไม่ได้ถ้าน้องพัดนะ ว่าสิ่งนั้นมันไม่มีประโยชน์แล้วแหละน้องพัดต้องตัดให้ไหวถ้าวันไหนจิตตื่นนะถ้า ครูมีสังเกตจากตัวเองนะถ้าจิตวิญญาณเขาตื่นแหละเขาจะไม่อยากจะอยู่นานเลยแหละเขาจะบอกว่า จบพอไม่มีประโยชน์จบจบถ้าจิตเขาเรียนรู้สิ่งไหนแล้วเขาจะไม่เข้าไปเรียนรู้อีก ความเครียดเป็นแบบไหน พอรู้แล้วเครียดแบบนั้นมันก็จะพยายามออกถึงแม้ว่ามันก็อาจจะเข้าไปอยู่เพราะเรายังเป็นมนุษย์ใช่ไหม และทำไมความเครียดเนี่ย ครูถึงว่าไปแล้วนะขอพูดอีกอย่างหนึ่งที่แล้วครูมิมี่ก็เชื่อนะ ครูเชื่อว่า สิ่งที่ครูมี่ได้ตัดไอ้มดลูกออกไปยกมดลูกออกไปเนี่ยตอนนี้เหลือเฉพาะ รังไข่แต่ท่อรังไข่นี้ยังอยู่นะ ก็เพราะความเครียด10 ปีที่ครูมิมี่อยู่มาในอังกฤษนี่แหละ พอรู้แบบนั้นพอเราเชื่อแบบนั้นคือจะไม่เข้าอีกแล้วไม่เข้าอีกแล้วพอ มันหมดเวลาด้วยเราเกิดมาเพื่อที่จะมีความสุขนะมีอุปกรณ์แล้วเราต้องใช้มันแล้วก็น้อมจิตบ่อยๆว่า สิ่งนี้มันไม่ใช่ของเราแม้แต่ร่างกายนะมันก็ไม่ใช่ของเราว่าไปแล้ว <laughs> พยายามยังไม่พูดธรรมะนะแต่ทุกอย่างมันก็เป็นธรรมะหมดแหละมันเป็นธรรมชาติหมดถ้าเราน้อมมาบ่อยๆบ่อยๆพ่อแม่คนที่เรารักแม้แต่ลูกคนที่เรารัก เขาก็ วันหนึ่งเขาก็ต้องไปเราก็ต้องไปจากเขาร่างกายนี้เราก็ต้องทิ้งไป เราก็ต้องทิ้งไปอยู่ดีนะ อย่างนั้นมันก็เราก็ไม่สมควรที่จะ ใช่ไหมไม่สมควรที่จะ ทุกข์ อะไรมาก กับชีวิตที่จริงก็ไม่สมควรทุกข์เลยแหละถ้าเราฝึกของเราบ่อยๆแล้วเราก็จะมีวิธีการออก <laughs> ไปมาคุณมี่จะเป็นพระแล้วรู้สึก <laughs> นะนั่นน่ะมันก็จะประมาณมันก็จะแบบลักษณะนี้แหละนะลักษณะนี้แหละ กี่โมงอีกครึ่งเดี๋ยวต้อง อุ่น เรียกว่าอะไรวอร์มห้องให้แขกก่อนนะก็ลองเอาไปทำดูก็ลองไปทำดูไลฟ์นี้ ว่าไปแล้วไลฟ์นี้อ๋อมีคน ที่จริงออจะพูดอีกอย่างว่าทุกอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญใช่ไหมคุณมิมี่ก็คิดอยู่ว่าเอ๊ะจะพูดเรื่องอะไรดีอ๋อไลฟ์นี้ มาตอบคำถามของน้องพัดนี่เองนะนั่นน่ะ ก็หยุดคิดถ้าว่าสิ่งนี้คิดแล้วมัน ไม่ได้ประโยชน์เราก็ทุกข์มาเยอะใช่ไหม คนที่ทุกข์เยอะเนี่ยต้องขอบคุณตัวเองนะถ้าไม่มีความทุกข์วันนี้ คุณจะไม่เรียนรู้จากการออกจากความทุกข์นะเพราะคุณมิมี่ก็ต้องขอบคุณความทุกข์ความ เหตุการณ์ที่ทำให้ตัวเองมาวันนี้ก็เพราะสิ่งนั้นเหมือนกันก็เพราะสิ่งนั้นเพราะเหตุการณ์นั้นเราถึงแบบไม่อยากเข้าไปอีกแล้วเพราะเหตุการณ์10 ปี <laughs> มันทำให้แบบโอ้ร้องไห้ร้องห่มร้องไห้แบบเครียดจะเป็นจะตายผ่าตัดนะ มันก็เลยว่า พวกเราต้องขอบคุณแล้วแหละใครคนไหนที่ชีวิต เจอความท้าทายเยอะๆเจอปัญหาเยอะๆนั่นแหละคุณต้องขอบคุณตัวเอง แต่ถ้าคุณยังลุกขึ้นไม่ได้นะตอนนี้ คุณเสพติดความทุกข์แล้วมันไม่ได้ช่วยประโยชน์ให้คุณคุณต้องถามตัวเองว่าคุณพอหรือยังเจ็บพอหรือยังทุกข์พอหรือยังใช้อุปกรณ์ในตัวคุณมีอยู่คุณโชคดีแล้วพวกเราโชคดีแล้วที่เป็นชาวพุทธ บอกให้เลยว่าเราโชคดีมากแต่เราต้องน้อมมาใช้บ่อยๆน้อมมาใช้บ่อยๆแล้วชีวิตจะดีขึ้น <laughs> นะ กี่โมงแล้วบ้านเราน้องพัดเข้ารอบไหนคะเนี่ยตอนเนี้ย เข้าเวรรอบไหนเมื่อคืนว่าไปแล้วนะ คุณมิมี่ยังนึกถึงน้องพัดเลยนะว่าเกี่ยวกับ ดูแลคนนี่แหละเกี่ยวกับดูแลคนดูแลสุขภาพนี่แหละ นะค่อยๆแก้ไปค่อยๆแก้ไปแล้วฝึกไปเดี๋ยวชีวิตมันก็ดีขึ้นเองแค่ท่องไว้แค่นั้นเองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของฉันมันดีเสมอมันจะทำให้ฉันดีขึ้นแล้วฉันปลอดภัยฉันโชคดีอะไรก็ว่าสิ่งไหนที่มันดีๆนะพูดบ่อยๆเขียน ออกมาแล้วใช่ถ้ารู้สึกว่าตัวเองไม่มีอะไรขอบคุณไม่มีอะไรให้รู้สึกดีเลยในชีวิตนะขอบคุณตั้งแต่ตื่นขึ้นมาเลย คุณมีทำหลายปีแล้วนะไอ้ขอบคุณตั้งแต่ผ้าห่มขอบคุณลมหายใจแม้แต่แปรงฟันพอแปรงฟันนี้มันอัตโนมัติเลยนะพอเราทำเป็นนิสัยนะคุณพี่ยังบอกเลยว่าขอบคุณฟันของฉันที่ขาวสะอาดแข็งแรงกลิ่นปากหอมขอบคุณฟันของฉันที่เรียงตัวกันได้อย่างสวยงามคือมันแม้แต่หวีผมแล้วก็บอกขอบคุณผมของเราแม้แต่จะกินข้าวคุณมิมี่ก็ขอบคุณอาหารวิเศษที่ทำให้ฉันมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงในทุกๆวันขอบคุณระบบย่อยอาหารขอบคุณระบบขับถ่ายขอบคุณ เซลล์ล้านล้านเซลล์ที่ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมเป็นเซลล์หนุ่มสาวอยู่ตลอดเวลาแข็งแรงอยู่ตลอดเวลา มันขอบคุณได้หมดเลย หน่อยนะน้องพัดว่าอะไร อ๋อน้องพัดอยู่ที่บ้านค่ะตอนนี้ 3 ทุ่ม อ๋อเข้าเช้า โอเค นั่นน่ะยิ่งนะถ้าได้อยู่คนเดียวมีเวลาฝึกเยอะนะน้องพัดฝึกไม่เสียหลายแน่นอนนะหาสิ่งที่มันพยายามนะใหม่ๆมันก็อาจจะธรรมดาแหละกว่าคุณมิจะออกได้เหมือนกัน มันก็จะย้อนกลับเข้าไปหา สิ่งเก่าๆสิ่งที่เราเคยเจ็บมา คุณมิมี่ถึงบอกแล้วไงว่า10 ปีเนี่ยต้องกลับมาบูตเครื่องใหม่เลยมาบูตพลังงานในตัวเองใหม่มาใส่ เขาเรียกว่าอะไรนะมาใส่ นิสัยให้ตัวเองใหม่ๆเพราะคุณมิมี่อยู่ในช่วงที่มันสาหัสใช่ไหม10 ปีก่อนจะได้วีซ่าเนี่ยมันเกิดมาทุกอย่างแต่ช่วงนั้น คุณมิมี่ก็ฟังมาแล้วเพราะว่าฟังเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองเกี่ยวกับ อะไรนะพัฒนาสิ่งที่มีอยู่ในตัวเนี่ยมา หลายปีแล้ว 7-8 ปีแล้วก็ยังเข้าไปจนเพื่อนบางคนเขาบอกว่าทำไมชอบเข้าไปอยู่ในห้อง นะทำไมไม่ค่อยคุยกับเพื่อนเท่าไหร่ คุณมิมี่คุยอยู่นะแต่ถ้ามันไม่มีอะไรจะคุยแล้วคุณมิมี่ก็จะเข้าห้องแล้วก็ ฟัง คลื่นเสียงหรือว่าฟังอะไรที่มัน motivate มันให้พลังเราแบบนั้นคุณมิมี่จะทำแบบนั้นแล้วก็เขียนในสิ่งที่ อยากจะให้ชีวิตตัวเองเป็นแบบนั้นก็เขียนแล้วมันก็ สะสมนะมันก็สะสมมาเรื่อยๆมันก็ถึงเนี่ยแหละ <laughs> ก็ถึงได้มาวันนี้นะ <laughs> ก็ถึงได้มาวันนี้เราต้องเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเอง ฟังท่านวออ๋อก็ดีก็ดีใช่ใช่ เหมือนท่านวอถ้าว่าไปแล้วท่านวอนะ ครูมี่ก็ได้ฟังที่บอกว่า3คนเรามี3วันเท่ากันใช่ไหมเมื่อวาน วันนี้แล้วก็พรุ่งนี้ใช่ไหมเมื่อวานเราก็มาเรียนรู้พรุ่งนี้ยังมาไม่ถึงเราก็ไม่ต้องไปคิดเยอะครูมี่คิดเยอะเหมือนกันนะเป็นคนคิดเยอะบอกเลยว่าเป็นคนคิดเยอะ แต่ <laughs> ก่อนเป็นคนคิดเยอะมากแล้วก็เครียดง่ายแล้วก็ชอบจะคิดไปแล้วแบบโอ้ คิดไปแล้วคิดถึงอนาคตไปแล้วแต่ยังไม่เกิดนั่นน่ะเราก็ทุกข์ไปแล้วก็อยู่กับปัจจุบันนี่แหละ ให้มันดีที่สุดฝึกทำตัว เรียนรู้ให้มันดีที่สุดแต่ถ้าเรา ฝึกแล้วมันไม่ได้ดั่งใจเราก็ต้องให้อภัยตัวเองด้วยนะว่าโอเคแต่วันนี้เราก็ได้แล้วแหละได้มันได้ทีละหน่อยใช่ไหมอย่าว่าตัวเองอย่าต่อว่าตัวเองต้องให้กำลังใจเขา อยากจะเอาเขาเรียกว่าซูเปอร์ฮีโร่ข้างในออกมาเนี่ย เราจะไม่ต่อว่าเขาเราจะรักเขาในแบบทุกกรณีทุกวิธีเลยนะเราต้องโอบกอดเขาได้ต้องบอกโอเคนะพัดวันนี้เธอดีขึ้นแล้วตรงนี้อย่างนี้นึกถึงเรื่องที่เราทำดีไว้ แล้วก็เอามาเสริมมาพูดพูดพูดให้กับตัวเราเองแล้วมันจะค่อยๆดีขึ้นแน่นอนนะครูมิมี่ก็ทำแบบนั้นมันจะดีขึ้นแน่นอน มันจะดีขึ้น แต่ใช้เวลา นะแต่ใช้เวลาพอเราเริ่มฝึกเราเป็นคนแบบนั้นแล้วมันก็จะง่ายสมองเราก็จะคิดแต่ในสิ่งที่บวกไปเลย5ประโยคนะที่คุณมี่เคยบอกนั่นน่ะเอาไปนี้ดูเอาไปเขียนบ่อยๆเอาไปพูดพูดให้ตัวเองบ่อยๆฉันคือสิ่งมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้ฉันทำได้ทุกอย่างเลยไอ้ฉันทำได้ทุกอย่างเลยเนี่ย ไม่ต้องเข้าไปหาเหตุผลนะพูดไปพูดไปพูดไปแค่นั้นอย่าไปหาเหตุผลฉันทำไม่ได้ทุกอย่างนะอย่างไงอย่างนี้ ไม่ต้องไปซีเรียสตรงนั้นพูดไป นะฉันทำได้ทุกอย่างเลยฉันยิ้มให้กับตัวเองและคนรอบข้างฉันคิดบวกได้ทุกอย่างเลยฉันมีความสุข ตลอดไปฉันอันนี้ประโยคที่6เนี่ยครูมีเติมด้วยตัวเองฉันคือคนโชคดีตลอดกาลนะอันไหนที่มันทำให้ ความรู้สึกเราจิตวิญญาณเรารู้สึกดีทำให้เขานะ และอีกอย่างถ้าพูดถึงความรู้สึกใช่ไหมถ้าอยากใช้กฎแรงดึงดูดถ้าเราอยากดึงดูดอะไรเข้ามาในชีวิตกฎแรงดึงดูดเขาใช้ความรู้สึกเนี่ยดึงดูดมาเราดึงดูด ชีวิตดึงดูดสิ่งดีๆดึงดูด คนดึงดูดผู้ชายดึงดูดแฟนเข้ามาด้วยความรู้สึก นะถ้าพูดถึงเรื่องผู้ชายนะคุณมี่ขอพูดหน่อยนะตรงนี้นะ พอเราเป็นตัวเราแล้วนะ เขาจะมาให้เลือกเลยบอกแค่นั้นนะจริงเพราะนะตอนนี้ก็ไม่ได้โม้นะแต่สังเกตก็มีคนมาเสนอเยอะแบบนั้นแบบนี้นะแต่ขอให้เราเป็นตัวเราในแบบของตัวเรา แล้ว มันจะมีคนเข้ามาเพราะครูมีมี่ก็ไม่ได้ปิดเกี่ยวกับเรื่องคู่นะครูมีมี่ ยังเชื่อในรักแท้มีอยู่จริงแล้วครูมีมี่อยากจะได้คนแบบไหนก็มาพัฒนาตัวเองนะพัฒนาตัวเองทำตัวเองให้มันดีที่สุดเท่าที่จะดีได้แล้วเราก็จะดึงดูดคนแบบนั้นเข้ามานะแล้วครูมีมี่แนะนำน้องพัดอีกอย่างไม่รู้ว่าน้องพัดนี่ชอบนั่งสมาธิไหมครูมีมี่ไม่แน่ใจนะ ตอนนั้นที่ครูมีมี่นั่งสมาธิ ก็ไม่ได้นั่งบ่อยแต่ครูมีมี่อยากจะ อะไรนะอยากจะเปิดจักระตัวเองนะ แต่ถ้า อยากจะเปิดจักระได้ไวนะครูมีมี่ว่าสังเกตจากตัวเองนะคือ พวกเราเนี่ยต้อง เปิดจักระหัวใจก่อนคือต้องรักให้ได้แม้แต่คนที่ทำให้เราทุกข์แม้แต่ อดีตของเราอดีตสามีอดีตอะไรของเรานะครูมีมี่สังเกตจากตัวเองว่า เพราะ จักระหัวใจครูมีมี่เป็นแบบนั้นก่อนจนบางคนเขาบอกว่าเดี๋ยวก็กลับนะถ่านไฟเก่าอย่างนั้นอย่างนี้ทำไม แต่ครูมีมี่เป็นคนที่รู้ดีที่สุดว่า เราอภัยให้เขาขนาดไหนมันถึงเป็นเหตุเกื้อกูลให้ครูมีมี่ได้นะได้เปิดจักราได้ในปีที่แล้ว และก็เปิดด้วยตัวเองด้วยซ้ำนั่งสมาธิแล้วเขาก็เกิดขึ้นของเขาจากการตรงนี้แหละมันสะสมเนาะมันสะสมมาเรื่อย มันถึง ทำให้เรากล้าเป็นตัวเรามากขึ้นมั่นใจมากขึ้นกล้าที่จะพูดในสิ่งที่เดี๋ยวนะน้องพัดว่าอะไร น้องพัดก็นั่งค่ะแต่ใจมันชอบคิดวอกแวกวอกแวกเป็นเรื่องปกติน้องพัด นะวอกแวกเป็นเรื่องปกติ ถ้าเรารู้ว่าวอกแวกเราก็จะได้รู้ไงเพราะมันวอกแวกใช่ไหม ให้มันเข้ามาว่าไปแล้วคุณมิมี่ไม่ได้นั่งนานนะแต่มันจะจับสภาวะได้นิดหน่อยแค่นั้นเองคุณมิมี่เคยนั่งนะยังไม่ได้เข้าไปลึกนะแต่มันรู้สึกว่ามันนิ่งของมันไปแบบเฉยๆแบบแป๊บหนึ่งอ่ะเหมือนแบบจนคุณมิมี่ถามตัวเองว่าเอ้ยร่างกายเราไปไหนแต่มันเกิดขึ้นไม่นานแค่นั้นเองเนี่ยแหละ โชคดีว่าไม่ได้ต้องขอบคุณจิตวิญญาณเขาจะพัฒนาไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดแต่หลายปีบางครั้งก็นั่งเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงเขานิ่งบ้างไม่นิ่งบ้างก็ไม่เป็นไรแต่ให้เราก็แบบนี้สวดมนต์แล้วก็นั่งพอเรานิ่งแล้วมันก็จะเห็นพอเรานิ่งแล้วเราจะเจอคำตอบใช่ไหมคำตอบมันจะอยู่ในความเงียบนั่นน่ะ มันก็เปิดด้วยตัวของเขาเองถ้าเราสะสมมาเรื่อยมาเรื่อย แต่น้องพัดนี่แหละตรงหัวใจเนี่ยจากกระหัวใจนี้เราต้องอภัยให้โดยไม่มีข้อแม้ นะวิธีการให้อภัยนั่นนะคุณมี่ก็คิดว่าบอกไปหลายหลายคลิปอยู่นะ หรือว่าจะเอาแบบเป็น รูปก็ได้รูปเล็กๆเอาของเขามาดู แล้วเราก็ไปเห็นความไร้เดียงสาของผู้คนนั้นของเพื่อนที่ก็ทำให้เรา มันไม่ได้ดั่งใจเราว่างั้นเถอะมันเขาทำผิดกับเราแบบไหนก็ตามนั่นแหละเราก็โอ้เขาก็เป็นเด็กไร้เดียงสาคนหนึ่งเหมือนกันถ้าเราณตอนนั้น เราเป็นเขาเราก็ทำเหมือนเขา นะเราก็ทำเหมือนเขาเหมือนกันณตอนนั้นเรายังไม่ได้มีวุฒิภาวะในการที่จะมีความรู้ไม่มีวุฒิภาวะในการ ที่จะ เรียกอะไรใช้ชีวิตใช่ไหมในการวิธีการแก้ปัญหาเราก็เป็นเหมือนนั้นเหมือนกันทุกคนไม่ perfect พอเราไปคิดหาข้อแบบนี้เราก็ไม่รู้จะโกรธคนไปทำไมมัน <laughs> ง่ายอ่ะมันก็จะง่ายไปโดยแบบ อัตโนมัตินะ โอเคน้องพัด ครูต้องไป warm มาแล้วแหละไป warm ห้องไว้ก่อนเดี๋ยวแขกจะมาอีก10 นาทีนะยังไงก็ นะก็ดูแลตัวเองนะก็เอาไปลองทำดูมันได้ประโยชน์แน่นอนแต่มันต้องใช้เวลาน้อมจิตบ่อยๆหยุดคิดนะเพราะเราเกิดมาเพื่อที่จะมีความสุขเท่านั้น เราเกิดมาเพื่อที่จะมีความสุขเท่านั้นฉันเกิดมาเพื่อที่จะมีความสุขเท่านั้นนะ มันก็ประมาณนี้แค่นี้นะ รักนะรักนะน้องพาร์ทดูแลตัวเองค่ะ Love you ไปแล้ว